อาจารย์อ๊อด ลั่น ยกนี้ตนชนะ ส่วนเงิน ห้าพัน เดี๋ยวโอนให้นะ หนุ่มกรรชัยสวนสมเพช อาจารย์อ๊อดโพสต์ข้อความเผยว่ายกนี้ตนเป็นฝ่ายชนะ หนุ่มกรรชัยเงิน ห้าพัน ที่ต้องจ่าย เดี๋ยวโอนให้ ด้านหนุ่มกรรชัยสวนทันที จากกรณีหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า สวัสดีครับ ผมกรรชัยเองครับ ผมขออนุญาตแจ้งข่าวในคดีเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดจากบุคคลบางท่านนะครับ จากกรณีที่ผมได้มีการฟ้องร้องอาจารย์ท่านหนึ่งในหลายคดีทั้งอาญาและแพ่ง และในวันนี้ในส่วนของคดีแพ่งนั้น ศาลท่านได้พิพากษาแล้วนะครับ ว่าผมได้ถูกจำเลย ท่านนั้นกระทำผิดโดยการละเมิดจริงในการพูดจาให้ร้ายผม ต่างๆนานา เพื่อทำให้ผมเสียหาย การฟ้องแพ่งครั้งนี้ ผมไม่ได้เรียกร้องเป็นตัวเงินไป เพราะอยากให้เห็นว่าผมไม่ได้ต้องการเงิน แต่ผมต้องการความเป็นธรรมจากขบวนการยุติธรรม และจากศาล เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าบุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และผมจะได้นำเอาคำพิพากษาศาลแพ่งนี้ แถลงเข้าไปในคดีอาญาตามกระบวนการต่อไปด้วย ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนนะครับว่าถึงแม้จำเลยจะไม่ได้เอ่ยชื่อตัวโจทก์ แต่ความเชื่อมโยงที่จำเลยได้มีการพูดซ้ำๆ และโยงไปหลากหลายประเด็น ก็สามารถชี้ให้เห็นได้ว่าเขาละเมิดมีเจตนาไม่สุจริต ทำให้โจทก์เสียหาย และผมกำลังหารือกับที่ปรึกษาทางกฎหมายว่าจะฟ้องแพ่งครั้งต่อไป เพราะบุคคลท่านนี้ไม่สำนึก และยังทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเกินไป ซึ่งในคดีต่อไปผมจะเรียกค่าเสียหายเป็นตัวเงินด้วย เพราะผมรู้สึกว่าจำเลยไม่ได้สำนึกในการกระทำความผิดแม้แต่น้อย ถึงแม้ศาลแพ่งจะมีคำพิพากษาว่าจำเลยผิดแล้วก็ตาม ขอบคุณครับปล.ผมฟ้องไป สี่กรรม สามกรรม รอศาลอาญาพิจารณา และกรรมสุดท้ายศาลพิพากษาจำเลยผิดจริงตามคำฟ้อง ผมสมเพชคนที่ศาลพิพากษาว่าผิดจริง แต่ออกมาบอกว่าตัวเองชนะ ไม่ได้รู้เลยว่าอะไรรออยู่ข้างหน้า สุดท้ายผมต้องขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรมที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้มอบให้ผมด้วยครับ ทีมข่าวตรวจสอบล่าสุดไปที่ เฟซบุ๊ก อาจารย์อ๊อดคู่กรณีหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กก่อนหน้านี้ โดยระบุเนื้อหาว่า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ศาลแพ่งกรุงเทพใต้อ่านคำพิพากษาคดีที่หนุ่มกรรชัยโจทก์ฟ้องอาจารย์อ๊อดจำเลยคดีแพ่งหมายเลขดำที่ พพานหนึ่งสี่แปดหนึ่งทับสองห้าหกหก ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ศาลพิพากษาว่าตามฟ้องของโจทก์ข้อ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสาม เป็นฟ้องซ้อน ส่วนข้อ สองจุดสี่ เป็นความผิด ไขข่าว ตามประมวลกฎหมายแพ่ง มาตรา สามร้อยยี่สิบสาม พิพากษาให้ลบโพสต์ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาทีที่ สี่สิบสาม ถึงนาทีที่ หนึ่งชั่วโมง สี่นาที สี่สิบเอ็ด วินาทีออก ให้จำเลยชำระค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์และค่าทนายความ ห้าพัน บาท คำขออื่นให้ยก ติดตามอารมณ์สองฝั่งได้ที่เพจหนุ่มกรรชัยนะ หนึ่ง อาจารย์อ๊อดไม่ได้ส่งคำให้การในคดีนี้จึงสืบโจทก์ฝ่ายเดียว ฝ่ายอาจารย์อ๊อดไม่สามารถสืบได้ตามกฎหมาย สอง คลิปลบไปอัตโนมัตินานแล้ว สาม ฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต อาจารย์อ๊อดสรุปเองว่ายกนี้อาจารย์อ๊อดชนะ เพราะหนุ่มกรรชัยไม่ได้ตามที่ศาลขอ ส่วนที่อาจารย์อ๊อดต้องจ่าย ห้าพัน บาท เดี๋ยวโอนให้นะครับ